สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าน้องคุณก็จะมาทำไก่อบน้ำผึ้ง อันนี้น่องไก่ย่าน้องคุณสับไว้แล้ว เพราะว่าอยากได้เป็นชิ้นเล็กเนาะ แล้วก็มีปีกไก่ ก็จะมีน้ำผึ้ง 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็สามเกลอก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชี น้ำตาลปี๊บ อันนี้ก็จะมีซีอิ๊วหวานดำ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวเนี่ยนะคะ เครื่องปรุงเราเพิ่มปริมาณได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไก่มันเยอะกว่านี้ อันนี้ย่าน้องคุณก็จะเอาส่วนผสมทุกอย่างลงไป อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนิดหน่อย น้ำตาลมะพร้าว เพราะว่าเราก็จะใส่น้ำผึ้งอยู่แล้วนะ อันนี้น้ำผึ้งช้อนโต๊ะ เราจะเอาส่วนผสมทุกอย่างใส่เข้าไปเลย อันนี้ก็ซีอิ๊วขาว 2 ช้อน อันนี้ซอสหอยนางรม เราจะเอาลงไปเลยนะ อันนี้ซอสหวานดำ ก็คือซีอิ๊วดำนั่นแหละเนาะ ใส่ไปประมาณ 1 ช้อน อันนี้ก็สามเกลอ สามเกลอคือกระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทย พริกไทยดำก็ได้ พริกไทยขาวก็ได้นะ ทีนี้เราก็จะมาคน น้ำตาลมันละลาย ให้มันเข้ากัน คราวนี้เรียบร้อยแล้ว ย่าน้องคุณก็จะเอาไก่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมง เอาใส่ตู้ไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ1ชั่วโมง แล้วเราก็จะมาอบกัน อันนี้ย่าน้องคุณจะไม่ได้เอาไปอบแบบเตา อันนี้นะ ย่าน้องคุณจะใส่หม้ออบใส่ไปเลยนะคะ อันนี้หลังจากเราพัก ประมาณ1ชั่วโมง เสร็จแล้ว ใส่ลงไปในหม้อเลย ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ ใส่เข้าไปเลย ทีนี้เราก็เติมน้ำไป ไฟกลางๆ ย่าน้องคุณก็ลองทำดู นี่ย่าน้องคุณจะปิดไฟ เดี๋ยวประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวย่า น้องคุณจะพามาดู อย่าเอาไฟแรงมากนะคะ เอาไฟกลางๆก็พอ แล้วก็ปิดฝาไว้ เดี๋ยวย่าน้องคุณจะมาดูว่ามันจะสุกไหม ครึ่งชั่วโมง อันนี้เอามาให้ชมก่อนนะคะ แต่ว่ามันยังไม่สุก เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ย่าน้องคุณชิมดูแล้วว่ารสชาติอร่อยพอดี นี่นะคะ เริ่มจะสุกแล้วค่ะ แต่รอให้น้ำมันแห้งอีกสักหน่อย อบไปอีกสักแป๊บ จนกว่าน้ำมันจะแห้ง สุกแล้วนะคะ น้ำก็แห้งแล้ว อร่อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไก่อบน้ำผึ้ง ลองทำตามย่าน้องคุณได้เลยนะคะ รับรองว่าอร่อย รสชาติพอดีไม่หวานมากนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองว่าอร่อย รสชาติพอดีกลมกล่อม คนไหนสนใจก็ลองทำตามย่าน้องคุณได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อไป ขอให้ทุกบ้านจงโชคดี มีคลิปปังๆ กันทุกบ้านนะคะ